ค่ะพี่น้องคะเกิดอีหยังขึ้นค่ะ เมื่อบอสนกนะคะ ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ โอ้โห ถือว่าบอสนกพงศกรเพิ่นสิเป็นคนที่บ่ค่อยอยากเว้าอยากปากอีหยังนะคะ พี่น้องแล้วเป็นคนที่แบบนิ่งนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะบอสนกเองนะคะเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ ฝากถึงแอดมินหรือหลายๆคนนะคะที่ชอบเอาคลิปไปลงช่อง ไม่ว่าจะเป็นผมเป็นลูกนะคะ ในเพจใน YouTube เมื่อเกิดดราม่ามีคนมาด่ามาว่าเราช่วยปกป้องนั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาลงเฉยๆ เอาแต่ยอดไม่สนใจว่าเขาจะโดนอะไรมันครับ ใจแลกใจเนาะนิดนึงว่าสั่นค่ะ อันนี้คือส่วนของบอสนกพงศกร เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้เกิดเรื่องเล่าวอันใดเกิดขึ้นนะคะ แล้วเฮาก็เลยเข้าไปเบิ่งนะคะคอมเมนต์ต่างๆ ค่ะพี่น้องคะที่บอสนกออกมาโพสต์ในครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับกระแสดราม่านะคะที่แอดมินเพจต่างๆนั่นแหละพี่น้องได้ทำข่าวไปนะคะ แล้วหยิบหรือว่าแคปเอาไปโพสต์นะคะ แล้วบ่แก้ต่างให้ค่ะว่าเกิดอีหยังขึ้นเป็นเรื่องราวเป็นแบบใดนะคะทำให้เกิดความบ่เข้าใจระหว่างแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ บอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ แบบนี้แล้วก็มีอ่าคอมเมนต์ตามมาพี่น้องคะตอบคอมเมนต์เยอะมากค่ะ บอกว่าไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไร แม่เป็นอีกคนหนึ่งที่พร้อมจะปกป้องลูกชาย และสมาชิกทุกคนในองค์กรเสียงวิหกเสมอค่ะ เพราะเรารักศิลปินของเรา และไม่อยากให้ใครมามองในแง่ลบ โดยเฉพาะเรื่องดราม่าที่ไม่เป็นความจริง เป็นกำลังใจให้ลูกชายและองค์กรเสียงวิหกทุกๆคนเสมอรักที่สุดค่ะ อันนี้คือแฟนคลับบางคนนะคะ ที่เพิ่นเข้าใจแล้วก็ฮักในวงองค์กรหมอลำเสียงวิหกฮักด้วยใจอีหลีฮักบอสนกฮักทุกๆคนในองค์กรเสียงวิหกนะคะ เพิ่นก็ออกมาปกป้องแบบมีหลายคนค่ะกำลังใจครับผมนะคะ เห็นด้วยนะคะ มันต้องเป็นแบบนี้จริงๆ จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยค่ะ สู้ๆค่ะฮอดทำคลิปอธิบายและปกป้องเสมอครับ ค่ะ เห็นด้วยค่ะบอสนะคะ สาวออยว่าเฮ้ยอดสะเว้าแน่ว่าสั่นค่ะ เพราะว่าสาวออยเพิ่นจะรู้นิสัยของบอสนกนะคะเพิ่นสิเป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้าถ้าอันใดที่บ่บ่เกินไปหรือว่าอันใดที่บ่ทำให้องค์กรเสียหายเพิ่นสิบ่ออกมาโพสต์อีหยังง่ายๆนะคะ อันนี้มันก็บ่ดีค่ะ เกิดความบ่เข้าใจนะคะ เป็นดราม่าเป็นกระแสจากเพจต่างๆ แล้วก็บ่พากันแก้ข่าวบ่พากันอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ่เข้าใจค่ะ แล้วหลายคนก็ปกป้องค่ะ รักเสียงวิหกทุกคนค่ะ ยามมีดราม่าพากันเงียบหมด ยามมียามบ่มีออกมาปากดีเห็นหลายแล้ว พวกเห็นแก่ตัวนี่ว่าซั่นจักเทื่อแน่ก็คือก็ดีคือกันล่ะครับว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือส่วนที่เพิ่นแบบว่า เห็นด้วยกับบอสนกที่เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ เพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นสิเป็นคนบ่ค่อยเว้านั่นล่ะพี่น้อง แล้ว เอฟ ซี พอเห็นเพิ่นออกมาโพสต์จังซี่นะคะเพิ่นก็บอกว่า อืมเห็นด้วย เห็นด้วยออกมาเว้าจักเทื่อแน่เพิ่นว่าประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ฮักด้วยใจกำลังใจมีให้เสมอครอบครัวเสียงวิหกจ้าว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือกระแสเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ พี่น้องขอเป็นกำลังใจดีๆ และพลังบวกส่งให้คุณพ่อและลูกสาวผู้น่ารักค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพร้อมที่จะปกป้องดวงใจน้อยๆของเรานะคะ หลายคนค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ฮักในโตพ่อจ๋ากับอีหลาค่ะช่วงนี้ยังยิ่งรอค่ะพี่น้องค่ะรอคอยอยากเห็นพ่อจ๋าออกมาอ่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมเข้าไปเตรียมตัวซื้อบัตรจองตั๋วได้แล้วเด้พี่น้อง วันที่ ยี่สิบ วันนี้วันที่ สิบแปด แล้วนะคะสิมีไลฟ์กลุ่มปิดของเสียงวิหกออกมา พี่น้องรับรองว่าใหญ่แน่นอน มีหยังออกมาเซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่น้องที่แน่นอน เพราะว่าอ่าหลังจากที่นะคะ เพิ่นได้เงียบหายไปโดนค่ะ ตั้งแต่พัดปิดฤดูกาลมายังบ่มีหยังออกมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นเลยค่ะ ต่างคนก็คิดฮอดคิดถึงนะคะ คิดฮอดคิดถึงอ่าคิดถึงหมอลำเสียงวิหกสู่ผู้สู่คนนะคะบ่ว่าสิเป็นอ่าน้องแพรว น้องแพรวธิดา น้องดนธนาดล หลายคนค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ น้องดนก็ได้ลาสึกขาออกมา เตรียมโตแล้วพี่น้อง แล้วก็พวกน้องๆนะคะก็เข้ามาในบ้านในองค์กรของเฮาตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะคะ เตรียมโตเข้ามาอ่าเตรียมซ้อมแล้ว แล้ววันที่ ยี่สิบ ที่จะฮอดนี่พี่น้องฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ เข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วกันหลาย ๆ ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนพี่น้อง คิดว่านะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อยากให้เห็นเนาะค่ะ อยากเห็นพ่อจ๋าคิดว่าสิเห็นบ่พี่น้องลุ้นไปนำกันนี่แหละพี่น้องยายสิทธิ์ก็บ่การันตีนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ออกมาเว้าอีหยังว่าสิออกมาอ่าแสดงหรือออกมาอ่าให้เฮาเห็นค่ะ หลังจากที่เพิ่นไปอ่าเกาหลีกลับมานี่ล่ะพี่น้อง แต่คิดว่างานนี้มีลุ้นพี่น้องค่ะ มีลุ้นว่าพ่อจ๋าพงศกรกับสิขึ้นเวทีให้เฮาได้เห็นบ่ให้ได้หายคิดฮอดคิดถึงบ่นะคะ พี่น้องค่ะ แล้วหลังจากที่นะคะพ่อจ๋าเพิ่นได้ออกมาโพสต์บอสอ่ายานุเพิ่นก็ออกมาโพสต์คือกันเด้พี่น้องยานุก็ออกมาฝากนะคะ ฝากถึงค่ะ งานไลฟ์กลุ่มปิดที่เอาออกมาเผยแพร่นะคะ เราต้องให้มีที่เพจหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรสีเขียวเท่านั้นนะคะ เพจอื่นถือว่าโดนขโมย งานต่อไปนี้ เอฟ ซี ตัวจริง เราต้องช่วยกันนะคะ กดรายงานไม่สนับสนุนไม่งั้นเราไปต่อไม่ไหวขอบคุณครับว่าซั่นค่ะ ส่วนนี้คือของยานุนะคะเพิ่นออกมาฝากถึงอ่าไผกระซางพี่น้อง ถ้าอยากให้มีไลฟ์กลุ่มปิด อยากให้เสียงวิหกไปต่อได้นะคะ ในกลุ่มปิดนะพี่น้อง ฝากอย่าสะไปแคปหรือว่าอย่าสะไปเอาแบบตัดต่อคลิปไปลงแบบก่อนเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ไลฟ์ไลฟ์กลุ่มปิดที่เอาออกมาเผยแพร่เนี่ย ต้องเอาออกมาจากเพจสีเขียวนกพงศกรเท่านั้น เพจอื่นถือว่าโดนขโมยว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็สมควรแบบถูกต้องแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดถูกแล้วล่ะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ กว่าเพิ่นสิออกมาไลฟ์ได้แต่ละออกมาเฮ็ดเป็นกลุ่มปิดไลฟ์กลุ่มปิดได้นะคะ เพิ่นก็ต้องแบบหลายอย่างนะคะเฮาก็สิไปถือโอกาสก็บ่แม่นล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีโอกาสให้เฮาแบบว่าให้เอามาจากเพจสีเขียวเท่านั้นนะคะ เพิ่นก็ฝากมานะคะ นี่แหละค่ะอีกส่วนหนึ่งของอ่าเสียงวิหกนะคะ เพิ่นได้ออกมาฝากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ ต่อไปนี้ให้พากันสนับสนุนหรือว่าถ้าฮักเสียงวิหกอีหลีก็ให้พากันเฮ็ดแบบที่เพิ่นบอกนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะ ทราบจ้าย่านุ เดี๋ยวนี้รอในกลุ่มแล้วจ้า รับทราบค่ะ โอเคค่ะย่าประสันรับทราบ ให้ความร่วมมือสนับสนุนค่ะ โอ้ดีใจน้ำนะคะพี่น้อง ได้ค่ะบอส วาอยู่คือหลายแท้แต่บ่กดบ่สนใจให้ค่ากับคนพวกนั้นว่าสันโอเขียวหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ที่นี่ค่ะยายสิทธิ์ก็มีเรื่องเล่ามาฝากถึงนะคะ ก่อนเปิดฤดูกาลก่อนถึงวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ เข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วค่ะ สนับสนุนหมอลำเสียงวิหกค่ะ ให้กำลังใจพ่อจ๋าพงศกรน้องอายสกุณาพรในวันที่ ยี่สิบ กันเยอะๆนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ